สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระพุธนะคะที่ได้ทำการยกย้ายตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2566 นี้ค่ะการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ถือว่ามาแล้วส่งเสริมนะคะ เพราะดาวพระพุธเป็นดาวธาตุน้ำแล้วมาอยู่ในราศีกรกฎก็ถือว่าเป็นราศีธาตุน้ำมาเจอกันกับคู่ธาตุแบบนี้ย่อมส่งผลดีอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลในด้านใดบ้างค่ะ และคิวนี้ค่ะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์นะคะ ดาวพระพุธของคุณนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินนั่นเองค่ะ และอีกภพเรือนหนึ่งที่ดาวพระพุธครองอยู่ นั่นก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2566 ค่ะดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้นะคะ แน่นอนว่ามาอยู่ในภพเรือนที่เสีย ก็ต้องมีเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังกันนะ ประการแรกเลยคือเรื่องของการเงินการทองค่ะ หลีกหนีไม่พ้นจากเรื่องนี้ เพราะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณ ต้องระมัดระวังนะคะ ใครจะลงทุนอะไรที่ใช้เงินจำนวนมากๆ ต้องศึกษารายละเอียดเรื่องนั้นให้ดีค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงได้ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังข้อพิพาทหรือคดีความทางการเงิน อาจจะไกล่เกลี่ยกันเรื่องการเงินไม่ลงตัวนะคะ เธอได้มากฉันได้น้อย ฉันได้มากเธอได้น้อยไม่เท่ากัน ไม่เกิดความยุติธรรมต่างๆนานาทางด้านการเงิน ก็ต้องดูกันให้ดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อีกประการหนึ่งค่ะ ไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงิน ไม่เหมาะที่จะไปค้ำประกันให้ใคร และอย่ารับปากใครในเรื่องของการเงินถ้าคุณไม่มั่นใจในสิ่งนั้นจริงๆนะคะ ระมัดระวังการลงทุนการเก็งกำไรทุกรูปแบบค่ะ บางคนนะคะอยู่ในช่วงของการเทรดหุ้นกองทุน น้ำมันทองคำต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นระยะยาว ก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องจับจังหวะให้ถูกต้อง ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าเงิน การแลกเปลี่ยนเงินตรากับต่างประเทศต่างๆด้วยนะคะ เพราะดาวการเงินของคุณมาอยู่ในเรือนวินาศซึ่งเป็นเรือนของความเสียหายนั่นเองค่ะนอกจากนั้นดาวพระพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะซึ่งหมายถึงโชคลาภนะคะ โชคลาภ ขออภัยค่ะดาวโชคลาภมาอยู่ในเรือนวินาศนั่นหมายความว่าจะถูกทำลายหรือเปล่าในเรื่องของโชคลาภไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าอะไรที่จะมาเป็นข่าวดีอาจจะมีเรื่องราวร้ายๆแทรกเข้ามาด้วยนะคะโอกาสการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคจากที่ควรจะได้มากกลับไปถูกตัวเลขที่น้อยเนี่ยค่ะมันเหมือนกับถูกบั่นทอนไปนะโชคลาภยังมีอยู่ไหมมีค่ะเหมือนกับว่าแทนที่เราจะได้โชคเต็ม 100% เนี่ยเราก็อาจจะถูกลดหลั่นหรือบั่นทอนมาเป็น 60 หรือ 70% อะไรประมาณอย่างนี้นะคะถามว่ามีโอกาสดีๆไหมก็ยังมีอยู่ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพราะอย่างไรก็ตามดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำมาอยู่ที่ราศีกรกฎก็ถือว่ามาอยู่ที่ราศีธาตุน้ำนั่นก็หมายความว่ามาอยู่ที่ ร่วมธาตุนะคะมาอยู่ในจังหวะเวลาที่ถูกที่ถูกธาตุนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คะประการต่อมาดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคำพูดการเจรจาปากการสื่อสารทุกรูปแบบค่ะและยังหมายถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆด้วยใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ต้องทำงานอาศัยคำพูดอาศัยการเจรจาอาศัยปากอาศัยการสื่อสารออกสื่อออกหน้าออกตาต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากเป็น2เท่านะคะคำพูดคำจาของคุณอาจจะก่อให้เกิดศัตรูคำพูดคำจาของคุณอาจจะก่อให้เกิดข้อพิพาทคดีความหรือทำให้คนอื่นไม่พอใจหรือทำให้คนอื่นมองคุณในแง่ไม่ดีหรือไม่เช่นนั้นคนอื่นก็มาใส่ร้ายคุณทางคำพูดเขาอาจจะพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีไปเล่าเรื่องราวของคุณต่อให้คนอื่นฟังในทิศทางที่มันไม่ดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะประการต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาธุรกรรมการเซ็นต่างๆนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดจะหยิบปากกาขึ้นมาเซ็นอะไรเนี่ยต้องอ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วนนะคะเน้นย้ำเลยว่าต้องอ่านให้ถี่ถ้วนนะไม่รู้ว่าเขาให้เซ็นเพราะอะไรเพียงแต่มีคนบอกว่าให้เซ็นตรงนี้เราก็เซ็นไปเลยจะอ้างแบบนี้ไม่ได้ต้องอ่านรายละเอียดนะคะเมื่อเซ็นไปแล้วเท่ากับว่าคุณยินยอมทุกอย่างนะบางทีอาจจะมีญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวนี่แหละซึ่งเป็นคนที่คุณเห็นหน้าค่าตาหรือไว้ใจกันมาบอกให้คุณเซ็นตรงนี้เซ็นเลยเซ็นเลยปรากฏว่าก็เซ็นไปเลยโดยที่ไม่ได้อ่านนะคะเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายกันมาแล้วนักต่อนักคนใกล้ตัวนี่แหละนะคะอาจจะเป็นคนที่ชักนำอุปสรรคหรือปัญหามาสู่ตัวคุณเพราะฉะนั้นเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆต้องดูให้ละเอียดค่ะรวมไปถึงการขอใบอนุญาตต่างๆหรือการต่อใบอนุญาตก็ต้องทำอย่างระมัดระวังและรอบคอบนะคะบางทีอาจจะมีเกณฑ์ผิดพลาดบ้างตกหล่นบ้างก็ค่อยๆแก้ไขกันไปค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ต้องการขอยื่นกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆช่วงนี้อาจจะต้องใจเย็นหน่อยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ทำให้ล่าช้าคนอาจจะเป็นอุปสรรคทำให้การยื่นกู้ยื่นขอของคุณมันเกิดการติดขัดหรือล่าช้าได้ก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็รออย่างมีเหตุผลนะคะอยากจะไปถามไถ่อยากจะไป ตรวจเช็คดูว่าเอกสารของคุณถึงไหนแล้วไปถามกับเจ้าหน้าที่นะคะไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่นะต้องถามด้วยความใจเย็นต้องถามด้วยเหตุและผลอย่าวีนอย่าโวยวายนะคะช่วงนี้คำพูดคำจาของคุณถ้าเกิดว่ามันเป็นไปในทางที่ลบแล้วมันก็จะส่งเรื่องลบๆตามมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างรวดเร็วเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่คุณจะเจอกับเรื่องราวของเสียของพังเจอกับปัญหาเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลข้อพิพาทต่างๆหรือเจอกับการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งในผลประโยชน์ต้องดูให้ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สื่อ เกี่ยวข้องกับสื่อเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะดูโทรศัพท์ดู iPad โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตของคุณให้ดีอาจจะมีเกณฑ์ชำรุดหน้าจอแตกอาจจะมีบางคนหยิบยืมไปใช้แล้วทำของคุณเสื่อมเสียนะคะหรือต้องอัปเดตเครื่องใหม่ต้องโหลดแอปมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีหรือว่าการสื่อสารมากขึ้นด้วยนะคะใครที่นำอุปกรณ์ไอทีเหล่านี้ไปซ่อมตามร้านต่างๆต้องระมัดระวังข้อมูลบางอย่างที่สำคัญอาจจะมีเกณฑ์รั่วไหลบางคนอาจจะได้ร่วงรู้ความลับบางอย่างของคุณก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นพยายามดูแลในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลที่จำเป็นของคุณให้ดีค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ